สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยกลางวันกลางคืนกันใช่ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะครูเปิ้ลก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม English Funny ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับกลางวันกลางคืนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
Day กลางวัน Day กลางวัน Night กลางคืน Night กลางคืน S U N Sun ดวงอาทิตย์ S U N Sun ดวงอาทิตย์ M O O N Moon ดวงจันทร์ M O O N Moon ดวงจันทร์ S T A R Star ดวงดาว S T A R Star ดวงดาว Good night ราตรีสวัสดิ์ Good night ราตรีสวัสดิ์ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเล่นเกมทายคำศัพท์กันนะคะ เพื่อทบทวนว่าเด็กๆจำคำศัพท์ที่คุณครูเปิ้ลสอนไปได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเลยค่ะ Sun Sun เด็กๆตอบรูปที่1หรือรูปที่2คะ ใช่แล้วค่ะ รูปที่1ค่ะ Sun แปลว่า ดวงอาทิตย์ Moon Moon ตอบรูปที่1หรือรูปที่2คะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆค่ะ Moon แปลว่า ดวงจันทร์ ข้อต่อมานะคะ Star Star ตอบข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆค่ะ Star แปลว่า ดาวค่ะ Night Night เอ๊ะ Night แปลว่า กลางวันหรือกลางคืนคะ เก่งมากๆเลยค่ะ Night แปลว่ากลางคืน
เป็นไงคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะครูเปิ้ลหวังว่าเด็กๆจะเรียนรู้กันอย่างสนุกกันทุกคนนะคะ ในตลอดสัปดาห์นี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ